มื่อกี้คลิปก่อนหน้านี้คือมันเป็นคลิปเขาเรียกว่าปิดปากปิดวาจา แกนั่งสมาธิ แกสำเร็จเลยนะครับ ตอนนี้แกบอกว่าแกอยากนอนสมาธิมาก ผมเนี่ยเมื่อก่อนพอนั่งสมาธิมันเมื่อยหลังใช่ไหมผมก็เลยหาวิธีนอนสมาธิแบบนี้ ก็คือกำหนดลมหายใจ พุทโธ พุทโธ พุทโธนะ วันนี้ป้ารัตนาเขาอยากจะสำเร็จอยากจะเป็นหมอผีเหมือนหมอปลามั่งเขาก็เลยอยากลอง ป้าหลับตาแล้วก็พุทโธนะ
โอ้พี่เหอะไม่เป็นไร
มานี่นี่นี่แบบนี้เลยแบบนี้เลยป้า
อืมอืม
พนมมือ พนมมือไว้ <laughs> พนมมือไว้ มัตตสังเลยมัดมัตตสังไว้เออแล้วก็หลับตานะ โอเค หลับตาบีบีตรงยืนตาให้ดูอ่าหลับตานะ โอเค ห้ามป้า มันจะมีเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรเนี่ย ป้าต้องสงบนะ เขาเรียกว่านอนสมาธินะครับ ป้าต้องเงียบป้าต้องเงียบนะครับ โอเคพุทโธพุทโธนะอ่ะหลับตา ป้าหลับตาป้า
พารู้เรื่องนะ
ป้าต้องเงียบป้าต้องเงียบป้าต้องห้ามพูดอะไรทั้งสิ้น
โอ้ย
อ่าผมผมผมปิดปากปิดตาให้ป้า
อืม
โอเค
เอาเอาไง
เจ๊เอาเจ๊เจ๊ไม่ต้องพูดแล้วโอเค
อ่าต้องอ่าอ่าอ่านอนนอนนอน
เจ๊มีสมาธิเจ๊เริ่มมีสมาธิ
เออ มีสมาธิโยมต้องนอนเหยียดเท้ากำหนดลมหายใจพุทโธ
โอเคโอเคเจ๊ต้อยเหยียดเจ๊เจ๊เจ๊เหยียดเท้า
นอนเฉยๆโยม นอนเฉยๆโยม
มันมากันเต็ม
เงียบปากจะไปตบปากนะโยม นอนเฉยๆโยมนอน
อืมหน่อย
เจ๊นอนเจ๊เจ๊ไม่นอนเฉยๆล่ะเจ๊ได้มีสมาธิโอเคโอเค
หน่อย เอ๊ะมากันเต็มที่นะตำรวจน่ะ
นอนนอน นอนสมาธิเจ๊ห้ามพูดครับเจ๊ต้อยห้ามพูดครับ
โอเคโอเคโอเค
พระจัดสรร
นอนสมาธิครับ
มาเกาขาเรื่องใบเนี้ย
มันไม่มีครับไม่มีอะไรครับ มันมันมัน
มีสิเนี่ยเดี๋ยวนะตระกูลนี้พระก็จะจัดสรร
มันเป็นแค่สิ่งที่อุปทานขึ้นมาโยม มันไม่มีอะไร
เดี๋ยวพระก็จะจัดสรร
โยมอย่าคิดเยอะโยมอย่าพูดมาก
สัมภเวสีเจ๊สัมภเวสี
เออ โยมอย่าคิดเยอะโยมนอนเฉยๆพูดโทไป
โอเคโอเค
พูดโทนะโยมนะพูดโทนะโยมนะ โยมอย่าคิดอะไรมากนะโยมนะ โยมพุทโธนะ พุทโธ พุทโธธัมโม พุทโธ โยมนอนเฉยๆนะโยมนะอาตมากำลังเห็น
เหยียดขาครับ เหยียดขาด้วยครับ
โอ้ยมาไกลเกาของเรานะ
เงียบปากครับโยมอย่าโยมโยมอย่าพูดครับ
เดี๋ยวมากันจริง
โยมอย่าพูดครับโยมอย่าพูดครับนอนเฉยๆครับ
สมาธิ เดี๋ยวเอามือเอามือ
เจ็บปากนะ
โยมนอนนอนเฉยๆครับ
เดี๋ยวมากัน
นอนเฉยนอนเฉย
นอนนอนนอนสมาธิโยมครับโยมโยมนอนเฉยๆสมาธินะครับ
มายิงกันเล่นเลยนะ มาเกาขาทำไมอะ
ไม่มีครับโยมมันเป็นสิ่งที่เราคิดครับ
ไม่มีไม่มีคนอยู่ผีผีผีเจ๊คิดว่าไม่มีคนเกาก็ไม่มีหรอก
นอนเฉยๆครับนอนเฉยๆครับ
โอ้ย
นอนเฉยๆครับจะตบปากนะโยมพูดมันอีกอะ
โอ้ย
ตบปากเลยนะโยมนะ
เดี๋ยว
เงียบปากโยม อ่านอนเฉยๆนะโยมนะ
เดี๋ยวคนมายิงจริง
เจ๊นอนเจ๊นอน
ๆนะ
อะภาวนาพุทโธแบบพุทโธ
นอนนอนนอนภาวนานาตับไตไส้พุงตับไตไส้พุง
พุทโธ พุทโธ พุทโธ
อ๋อนอนเฉยเขาจะได้มีสมาธินะ
โอ้ยมาเกาขอ
เงียบปากเงียบเงียบปากโยมเงียบปากเงียบปาก
เฮ้ยไวโวดเดี๋ยวมากันจริง
เงียบปากโยม
ๆ เลยถือปืนกันมาหมดเลย
โยมนอนเฉยๆโยมโยมนอนเฉยๆมันเป็นการนอนสมาธิโยม โยมอย่าอย่ามองตานะตบปากนะโยมตบปากนะนอนเฉยๆโยม
เกาขาทำไมเนี่ย
ไม่มีเจ๊เจ๊อย่าคิดไป
ไม่มีอะไรเกา
เดี๋ยว
เอง
นอนไป
นะมึงโดน
เจ๊อย่าคิดไปเอง
อะ
เดี๋ยวคนมายิงกันหน้าดูเลยเนี่ย
นั่นคือสัมภเวสี
มันคือจิตปรุงแต่งโยมมันน่ะนอนเฉยๆโยม
ถ้าเจ๊นอนเฉยจะไม่มีคนเกา
อืม
นี่เกากูรู้ตัวนะ
เจ๊ก็นิ่งๆสิ
อะ นอนโยม
หลับตาสมาธิ
หลับตาโยม หลับตาไว้
เอ้ยเดี๋ยวมากันเต็มที่เลย
อย่าพูดมากโยมจะตบปากนะโยม
มาด่าเรานี่
เงียบปากนะโยม
โอ้ยกูเจ็บกูเนาะ
เจ๊ไม่มีสมาธิเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เจ๊นั่งดิเหยียดขาดิเจ๊
นอนดีๆนอนดีโยม
มาเกาขาเราเนี่ย
ไม่มีอะไรโยมมันเป็นสิ่งอุปทานทั้งนั้น
ไม่มีไม่มี
เอาเหอะ
เงียบปากโยมนะ
พระจัดสรร
เงียบปากไม่ต้องพูดถึงใครโยม
เจ๊เงียบเจ๊เงียบก่อนอย่าเพิ่ง
เงียบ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 
อะสมาธิก่อนสมาธิก่อนอันนิ่ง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 โอเคโอเคมีสมาธิหน่อยครับสมาธิหน่อย
เนี่ยเกาขาเรานี่
เงียบปากโยมเงียบปากไว้เงียบปากไว้เงียบปากอย่าอย่าอย่าปิดปากโยม
นี่นะเดี๋ยวพี่
อย่าปิดปากนี่โยมมันกำลังมันกำลังสำเร็จแล้วโยม
บอกกับพี่โนด
โยมเสียงดังเออเงียบ
ความเป็นจริงเกิดขึ้น
เงียบโยมเงียบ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 โยมเงียบโยมเงียบ
เจ๊ทำสมาธิหน่อยสิ
มาเกาหลังทำไม
เงียบไม่มีอะไรโยมไม่มีอะไรเงียบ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 
ไม่มีไม่มี
เดี๋ยวพี่โนดมาเยง
อ่าเงียบเงียบโยมเงียบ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 
ทำให้อย่างนี้พระเอาเรื่องแน่เลย
โยมโยมอย่าหยาบเราเรากำลังนะ
เจ๊ตั้งสมาธิหน่อยเหยียดขา
เรากำลังนอนสมาธิอยู่โยม
โอ้ยเดี๋ยวมากันแล้วพี่โนดพี่นาย
โยมเงียบปากเงียบปากเหยียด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 เออเออเงียบเงียบเงียบ
เอาเถอะชีวิตจริงอะพระจัดสรร
โอเคโอเคเหยียดขา
เอางี้ดีกว่าโยม เอามือปิดปากตัวเองไว้จะจะไม่จะไม่ต้องพูดอะปิดเอาปิดปากตัวเองไว้แป๊บเดียวปิดปากเออปิดไว้ปิดปากตัวเองเออโอเค
เดี๋ยวมากันจริงนะยิงคนยิง
อ่าเงียบโยมเงียบเงียบเงียบโยม
อืมเดี๋ยวนะพระบัญชาการโดย โดยเป็นจริงเลยนะ คนปันใต้ถือถือปืนมากันเต็มเลย
อะไฟแนนซ์มาจากไหนอะ
จะนั่งสมาธิดีๆนะ
นี่เขามาขัดขาเลยกูเนี่ย
มีเหรอ เดี๋ยวโอเค โอเค ขอเจ๊สมาธิแป๊บนะ
มึงไม่ต้องสมาธินะพระเราเอาเรื่อง เดี๋ยวจัดบันดาลคนมายิงเนี่ย
เดี๋ยวเป็นไร
เนี่ยพาเอาเรื่องแน่เลย เราเป็นพยาบาลแล้วพระสงฆ์พูดอย่างนี้ใจเย็นๆ คนจะมายิงแล้ว
เจ๊มีสมาธิไหมเนี่ย เจ๊มีสมาธิไหม
เฮ้ยพี่โนดมาพระดลใจให้พี่โนดตามตำรวจมันเยอะเลย
โอเคตั้งสมาธิดีเจ๊ตั้งสมาธิดีนะ ไม่มีใครกวนเจ๊
มึงมาเกาขากูทำไมอะ
น่าจะเป็นสัมภเวสีเจ๊เราเราถ้าเรามีสมาธิ
นี่แหละพระจะฆ่าให้ตายเป็นแถบๆเลย
ถ้าเรามีสมาธิสัมภเวสีก็จะออกไป
คุณเป็นพยาบาลที่ดีเลิศพระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
อืมใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเขาจะฆ่าคนหมดไอ้สัตว์
เจ๊เป็นอะไร
โอ้ยมาทำตัวกูนะกูรู้ตัวดีนะ
เจ๊โดนอะไรสัมภเวสีรบกวนใช่ไหม
พระ เดี๋ยวพระโดนจิตใจให้คนมายิงเนี่ย
เจ๊ไม่นิ่งเลยอะ
โอ้ยมาเกาตัวเกาก้นกูอย่างนี้นะ
ไม่มี
ไอ้หน้าด้าน
ไม่มี
เออเดี๋ยวมากันเต็ม
โอเค
นอนไปนอนไปโยม
โอเคเดี๋ยวต่อไปให้เจ๊หยุดหายใจสักห้านาที เจ๊หยุดหายใจนะ
โยม
ป้าเขาจะตีหน้าหนู
โยมนอนไปโยมโยมนอนไป
โอ้มา มาเกาขาเกาหลังกูนะ พาโดนบันดาลนะ
โยมนอนไป โยมนอนไป
เลยอะ
โยมนอนไปนะ โยมนอนไป โยมนอนไป โยมนอนไป
โอเค
โยมนอนไป
เฮ้ยมากันเต็มเลยนะ
เดี๋ยวโยมนอนสักพักอาจจะมีอะไรใส่ปากโยมด้วย เพราะมันจะเป็นปาฏิหาริย์โยมนอนไปนอนไป
เจ๊พูดคำว่าพุทโธ
เออเอาพุทโธเลย
พุทโธ
เอาพุทโธ
ไอ้พุทธตาย
บอกไม่ได้ให้พูดพุทโธ
โดนกันแน่เลยนะ
เออโยมแค่พูดพุทโธเดี๋ยวจะมีอะไรใส่ปากโยมได้เลยขนมอะ
พุทโธ โอเคโอเคเจ๊ขอ
อะโยมพูดพุทโธ
พุทโธเจ๊พุทโธ พุทโธ
โยมลองพูดพุทโธดิค่อยๆพูดพุทโธพูดค่อยๆพูดโยมโยมโยมรัตนาพูดพุทโธได้พุทโธอะพูดดิ
ไม่พูดนะพี่นะ
อันนี้อย่างนี้อย่างนี่เดี๋ยว
พูดพุทโธ
อ่านั่งนอนเลยเอาพุทโธยาพุทโธ
พูดยาวๆเจ๊พูดยาวๆพุทโธ
ไม่พูดนะ
หายใจเข้าพุทหายใจออกโธอะลองลองลองโยม
เดี๋ยวมากันเต็มที่
อะเป็นลองโยมพุทโธลอง
พุทโธ
พุทโธต่อหลับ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 ตาด้วยโยมหลับตาด้วยพุทโธ
หลับเจ๊หลับตา
ไม่หลับ
อะหลับตานิดเดียวโยมหลับตาแล้วก็พุทโธ
เจ๊ตั้งสมาธิ ตั้งสมาธิ
ไม่ต้องพูดกันอย่างนี้นะตำรวจตำรวจจะมา
อะโยมเชื่อเชื่ออาตมาดิ
เต็มที่เลย
โยมเชื่ออาตมาดิเอาหลับตา
พระ พระพูด
อะโยมหลับตา
หลับตาหลับตาแล้วก็พุท
แล้วก็พุทโธ
พุทโธ
ค่อยๆหายใจเข้า
โอ้ย
พุทก่อนพุท
พุท หายใจเข้าพุท
อืมพุทโธ
หายใจเข้าก่อน เออพุทโธยาวๆเออเออ
โทโทโท
พูดอ่ะพูดอ่ะ
พูดก่อน
พุทโธ
พุทโธ
ปฏิหารย์โยม
โหเจ๊ปาฏิหาริย์มา
เฮ้ย ใส่ปากอย่างนี้พระรู้เรื่องนะ
ไม่ใช่โยมมันลอยลงมา
เดี๋ยวพระจัดสรร
มันลอยลงมาโยม
ให้คนมาแอบยิงเต็มเลย
สมาธิดีมีอะไรกินแล้ว เนี่ย
มึงพูดอย่างนี้ยกูรู้เรื่องนะตำรวจจะมากันเยอะ
โยมมาเฮ้ยมาช่วยกัน
สวรรค์โดนใจส่งขนมมาให้นะป้า
เห็นไหมเนี่ยนั่งสมาธิปั๊บขนมมาเลย
เจ๊ดูนี่นั่งตั้งนาน.